ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์จะไม่ทรงพิพากษาพวกเขาหรือ เพราะว่าพวกข้าพระองค์ไม่มีฤทธิเดชที่จะต่อสู้คนมากมายนี้ ที่กำลังมาต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร แต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพ่งมองที่พระองค์ พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้นะ เป็นสิ่งที่เราควรกระทำตามเป็นอย่างมากนะคะ หลายครั้ง ปัญหาลุมเล้าเรานะคะจนเราไม่รู้เลยว่าเราจะหันหน้าไปทางไหน บางครั้งปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับได้ มันเป็นเหมือนกองทัพใหญ่ที่กำลังมาต่อสู้เรา และเราก็รู้ว่าเราไม่ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไป พี่น้อง หลายครั้งเรารู้นะคะว่าพระเจ้าเป็นแบบไหน แต่บางครั้งเราเจอปัญหาที่มันมากมันมาทุกด้านเลยนะคะตอนนั้นน่ะมันทำให้เราแทบจะทรุดลง และเราก็เมื่อเวลาที่เราทรุดนะพี่น้องเราไม่รู้จะหันไปทางไหนเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งคือเราต้องตั้งสติกลับมานะคะเหมือนที่กษัตริย์บอกว่า เราไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไร แต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพ่งมองที่พระองค์ พี่น้องนี่คือคำตอบที่มันเป็นคำตอบนะเพราะว่าเราไม่สามารถจะต่อสู้กับสิ่งทั้งหลายหรือศัตรูรอบด้านได้นะคะเราไม่มีฤทธิเดชเราบางครั้งเราอ่อนกำลังมากเราไม่สามารถสู้ได้นะคะ แต่ให้เราอ่อนกำลังมากแค่ไหนจนเข่าทรุดจนกองลงไปอยู่กับพื้นแต่สายตาของเราอย่าละที่จะมองไปที่พระเจ้านะคะ ข้าพเจ้ามีคำพยานหนึ่งก็คือว่า ช่วงประมาณสามเดือนที่ผ่านมานะคะบริษัทของเราที่ต่างประเทศถูกออดิตนะคะก็คือมีการตรวจสอบภาษีการ declare ภาษีย้อนหลังนะคะ ตอนแรกเนี่ยย้อนหลังแค่ปีเดียวนะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทำไปทำมาย้อนกลับไปอีกสิบปี ปี สองพันสิบเอ็ด พี่น้อง ซึ่งมันไกลมาก ปกติแล้วเนี่ยเขาจะ audit ไม่เกินสี่ปี แต่เราอะโดนย้อนกลับไปสิบปี พี่น้องแล้วเขาก็ขอเอกสารมานะคะ ใครจะเก็บเอกสารเหล่านั้นไว้ได้นะคะ เราก็สามีก็แบบคือถอดใจแล้วนะ เพราะว่าเราจะไปหาเอกสารที่ไหนได้นะคะ เราจำอะไรไม่ได้เลยที่ที่อ่า declare ไปนะคะ จำอะไรไม่ได้เลยว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็เริ่มถอดใจนะ แล้วก็คิดว่าแบบคงจะต้องเดินเยอะแน่เลยนะคะ แบบเป็นหลายๆล้านนะคะ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อในสิ่งนั้น เพราะเรามั่นใจว่าเราไม่เคยทำอะไรผิดนะคะ ต่อพระเจ้าหรือต่อผู้อื่น เราดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่ได้กลัวนะคะ ข้าพเจ้าก็บอกเขาว่าคืออย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งคิดว่าจะโดน ฉันเชื่อว่าเราจะไม่โดนอะไรนะคะ แล้ว เมื่อเขาขอเอกสารมาข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้านะว่าพระเจ้าลูกรู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ลูกเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทำเราไม่มีทางออกแล้วพระเจ้าเราไม่มีทางออกเราไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้วแต่ตาของลูกมองอยู่ที่พระองค์ลูกรู้ว่าพระองค์น่ะรู้ทุกอย่างพระองค์ทรงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วพระองค์จะต้องเตรียมไว้ให้กับลูกนะแล้วพี่น้องรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ข้าพเจ้าก็นึกขึ้นมาได้นะว่ามันเก็บ ยู เอส บี ตัวนี้นะคะเป็นเป็นเอกสารที่เรา แบบจำไม่ได้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะแล้วก็เอา ยู เอส บี ตัวนี้มาเปิดนะมันเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลมาตั้งแต่แบบ ปีนั้นพอดีเลยปีสองพันสิบพี่น้องสิบสามปีสิบสี่ปีที่เราเก็บไว้โดยที่เราไม่เคยเปิดดูเลยนะแล้วก็ยังคงเก็บไว้อยู่นะพี่น้องมันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะพระเจ้าถึงบอกว่าพระเจ้าเนี่ยรู้ทุกสิ่งพระเจ้ารู้ว่าเราจะต้องเก็บอันนี้ไว้นะเราก็เก็บไว้ในกล่องอย่างดีโดยที่ไม่เคยเปิดดูมันเลยนะแล้ววันนั้นก็มาเปิดดู พระเจ้าก็ให้นึกถึง ยู เอส บี อันนี้นะคะพอมาเปิดปุ๊บพี่น้องเกิดอะไรขึ้นเอกสารทั้งหมดอยู่ในนั้นนะในปีของสองพันสิบ เนี่ยคือความอัศจรรย์ของพระเจ้าซึ่งสิ่งที่เราลืมแล้วพอเรามาเปิดดูเนี่ยเราเหลือเชื่อนะคะเราเราไม่คิดเลยว่าเราจะเก็บได้ดีขนาดนี้มันมันเป็นแบบระเบียบระบบมากเลยซึ่งไม่เชื่อตัวเองว่าฉันเป็นคนแบบนี้เลยเหรอนะคะแต่แท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมนี่คือความอัศจรรย์ของพระเจ้าพี่น้องเมื่อเราโฟกัสเมื่อสายตาของเรามองอยู่ที่พระเจ้าไม่ต้องวิ่งหาความช่วยเหลือจากทางอื่นนะคะบอกพระเจ้าว่า พระเจ้าทำได้ทุกสิ่งลูกรู้ว่าไม่ว่าเราต้องการอะไรพระเจ้าจัดเตรียมมาให้กับเรานะคะเพราะเรารู้ว่าเราไม่เคยทำผิดต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นมารซาตานไม่มีข้ออ้างที่จะขโมยหรือทำให้เราเดือดร้อนนะเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรมาอ้างเลยแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่มันแย่นะคะ ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระเจ้าจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่นะคะมันเองเป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เรารับพระพรเพราะหลายครั้งพระเจ้าก็อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์ร้ายบางอย่างขึ้นเพื่อที่เราจะก้าวไปแล้วก็รับพระพรใหม่นะคะแต่ครั้งนี้ก็คือเมื่อเราส่งเอกสารไปนะคะเอ่อ เขาเรียกว่า เอ ที โอ ที่นู่นเขาก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลยนะคะไม่ดูเอกสารด้วยซ้ำเพราะเขารู้แล้วว่าบริษัทนี้แบบมีเอกสารย้อนหลังขนาดสิบปีเพราะฉะนั้นคือเขาถอยออกจากเราเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบส่งเอกสารสุดท้ายมาคือพยายามที่จะแบบให้จบเร็วที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเราแล้วนะคะเพราะว่าเขาหาความผิดจากเราไม่ได้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าที่ เราไม่เคยตื่นเต้นหรือกลัวนะคะอย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาหลายครั้งเมื่อเราเจอออดิตนะคะทุกคนเนี้ยจะตัวสั่นนะคะ สามีเองครั้งแรกก็กลัวนะคะแต่พอนึกว่าเขาก็แค่ขอมาดูเอกสารอย่างมากก็คือจ่ายเงินเขาไม่ได้เอาปืนมาจ่อที่หัวหรือเอามีดมาเชือดคอสักหน่อยหนึ่งทำไมจะต้องกลัวนะคะแล้วข้าพเจ้าก็หนุนใจเขาว่าในชีวิตของเราเราอย่าดำเนินชีวิตด้วยความกลัวไม่มีอะไรที่เราควรจะกลัวนะเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวเราควรที่จะเกรงกลัวและยำเกรงพระเจ้าเท่านั้นยำเกรงในการที่จะไม่ทำบาปต่อพระองค์นะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวต่อไปนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ